สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะวันนี้เรามาผัดพริกปลานิลทอดกรอบกับถั่วฝักยาวนะคะ วัตถุดิบเรามีที่เห็นนี่นะคะเอาทีละอย่างนะคะ พริกเครื่องปรุงเราใส่เรียบร้อยแล้วนะคะน้ำตาลทรายเราจะผัดไปทีเดียวแบบนี้เลยจ้ะ แล้วก็ถั่วค่ะ เราใช้ถั่วผัก ฝักยาวนะคะนี่ค่ะ แล้วก็ใบโหระพาที่เห็นนะคะอันนี้เรามาเริ่มผัดกันได้เลยจ้ะ นะคะ อันนี้เราก็จะใส่พริกลงไปนะคะ ใส่พริกนะคะผัดพริกลงไปก่อน ผัดให้เหลืองๆนะคะเดี๋ยวเหยาะน้ำไปหน่อยนึงค่ะ เหยาะน้ำไปไม่ให้เขา เขาไหม้ ค่ะ เครื่องปรุงเราใส่ไปพร้อมหมดเรียบร้อยนะคะเครื่องปรุง เราใส่อะไรมากก็ใส่ลงไปเลยจ้ะ ผัดพริกให้เหลืองๆค่ะเปิดไฟอ่อนนิดนึง ปลาเราไปทอดกรอบมาเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นปลานิลทอดกรอบ ผัดพริกปลานิลทอดกรอบถั่วฝักยาวนี่ค่ะ เห็นไหมคะเหลืองเหลืองเลย เหลืองน่าทานค่ะ ปิดซ้อนกันเอาไว้นะคะเพราะว่าที่ตั้งมันแคบ ผัดให้เหลืองๆค่ะ เราก็ใส่ปลาที่เราทอดแล้วนะคะ นี่นะคะใส่ปลาปลานิลนะคะที่เราทอดแล้วใส่ลงไปเลยจ้ะ ใส่ผัดให้เข้ากัน ใส่ถั่วไปละไปเลยนะคะ เดี๋ยวใส่น้ำปลายังไม่ได้ใส่ค่ะ ผัดให้แห้งๆ นี่ค่ะใส่น้ำปลาลงไปนะ แล้วก็ชิมดูนะคะ ค่ะ ละลายกินแล้วค่ะ เพิ่มอีกนิดนึง น้ำลายไหลแล้วจ้า เหลืองเลยนะคะ ผัดเหลืองๆนะคะ เตรียมจานก่อนค่ะ จ้าจ้าเห็นไหมคะพริก ให้แห้งๆนะคะ ให้พริกแห้งไปเลยนะคะผัก เดี๋ยวค่อยใส่ผัก ให้มีกลิ่นหอม ให้มีกลิ่นหอมได้เลยนะคะ ค่ะ เราใส่ผักนี้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ เยอะๆไม่เป็นไรค่ะ ให้มันมีกลิ่นหอมเลย จะเน้นผักเยอะหน่อยนะคะ จามเพราะพริกค่ะพริก พริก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  ขอเก็บหน่อยนะคะ ผัดไปเลยจ้าอย่าให้ไหม้อย่างเดียว เรื่อยให้แห้งๆ โดนพริกไม่ได้เลยค่ะจาม นี่ หาจานมาตักเลยค่ะ เสร็จแล้ว เตรียมจานเตรียมช้อนนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะพร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะปิดแก๊สเลยค่ะ อีกอีกนิดนึงนะคะผัดให้มันแห้งค่ะคือว่า ผัดให้น้ำมันนี่แห้งนะคะ ให้รวนๆนะคะจะอร่อย เสร็จเรียบร้อยนะคะ ค่ะแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ ปิดแก๊สแล้วเราก็มาคนอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะตักเสิร์ฟเสิร์ฟเลยค่ะ นี่นะคะตักเสิร์ฟ จะไม่เห็นหน่อยนะคะ ตักเสิร์ฟตักเสิร์ฟ ปลานิลทอดกรอบถั่วฝักยาว รส กลมกล่อมอร่อยอร่อยนะคะ ผัดให้แห้งๆเลยนะ ผัดให้แห้งนะคะ ให้พริก อ่าเห็นไหมคะ จะน่ากินนะคะเน้นผัก นี่นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะด้วยนะคะด้วย ผัดพริกปลานิลทอดกรอบถั่วฝักยาวนะคะรสแซ่บอร่อยถึงใจนะคะค่ะขอบคุณทุกท่านมากนะคะขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงและโรค โรคภัยไข้เจ็บนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ